ขอโอกาสเจ้าค่ะ
อืม
เอ่อ ในการปฏิบัติธรรมเพื่อความหลุดพ้น
อืม
ศีลก็เป็นปัจจัยที่สำคัญ
อืม ใช่
เป็นปัจจัยที่สำคัญ ประการหนึ่ง
อืม
นอกเหนือจากการเอ่อ ทาน แล้วก็การภาวนา
อืม
นะคะ ทีนี้ศีลที่นี้ ศีลที่แปลว่าปกติ
อืม
แสดงว่าปัจจุบันคนเรา ขณะที่เรายังไม่ เอ่อรู้เรื่องของศีลนี่แสดงว่าเรายังไม่ปกติเหรอคะพันเตคะน้อมกราบเรียนถามเจ้าค่ะ
อืมใช่ใช่ใช่ศีลแปลว่าปกติ แล้วก็ การสมทานเลื่อมใสเนี่ย คือเพราะฉะนั้นอยู่ๆคนเนี่ยจะมารักษาศีลเนี่ยถ้าไม่มีจิตเลื่อมใสเนี่ย ก็จะสมทานไม่ได้ ใช่ไหมเนี่ยพุทธองค์ท่านบอกดูก่อนพราหมณ์ การที่บุคคลเป็นผู้มีจิตเลื่อมใส สมทานสิกขาบททั้งหลายเนี่ยสิกขาก็คือศึกษา ศึกษาในศีลห้าเนี่ยมาสมทานเนี่ย อ่าเนี่ยพึงงดเว้นเนี่ย อ่าเนี่ยแหละ ก็ประมาณนี้